อุ้ย พี่น้อง คอกเละตุ้มเป๊ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่ปะตะอีตนงัวน้อยแท้บาดนี้ นะ โอ้ย งัวดีๆ งามๆ ยามกินนมแม่เฮ็ดจั่งใด นมแม่น่ะมีแต่ขี้โอบอยู่ เจ้าของก็บ่สนใจ โอ้ยเนาะ บ่มาขวดมาหยังออกเลยเนาะ เจ้าของงัวแม่ อีตนชาติแท้อีหล่า หึ ยามกินนมเฮ็ดจั่งใดน่ะ นมแม่น่ะมีแต่ขี้ ว้าย พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่พี่น้องนี่ เจ้าของเพิ่นก็บ่ได้สนใจเด้ เกี่ยวหญ้ามาไว้ให้กินแล้วก็แล้ว บ่สนใจใส่ใจเกี่ยวกับอันนมงัว ลูกงัวกินนมจั่งใด นมมีแต่ขี้งัว โอ้ย ลูกงัวก็งาม สีแดง โอ้ย ยายบ่บายดอกลูกสภาพนี่ โอ้ย บายบ่ได้ดอกแบบนี้ พี่น้อง คอกเพิ่นเละ แต่ว่าฝนก็บ่ได้ฮั่วเด้ ฝนก็บ่ฮั่วดอก แต่ว่าหั้นนั่น น้ำเยี่ยวงัว ขี้เยี่ยว อยู่ในนี่พี่น้อง เจ้าของเพิ่นบ่มาทำความสะอาดเลย ตาย ตาย ว่าคอกยายอันจื้น ยังบ่ท่อคอกนี่อยู่ อ้อ เพิ่นนี่เพิ่นไปนอนไสบาดนี้ เพิ่นนี่คือบ่เปลี่ยน ฮะ โอ้ย พี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนบ่มาเปล่งน้ำออกให้งัว เออ เจ้าของงัวก็แปลกอยู่เด้พี่น้อง แปลกว่าเป็นหยังบ่มาเปล่งหั่นน่ะ หม่องอันน้ำโหงอยู่หั่นน่ะ เลยงัวไปหั่นน่ะ น้ำโหงเป็นบวกอยู่น่ะ เออ บ่มาเปล่งออกเป็นฮอยอัดไว้เสยอยู่ โอ้ เจ้าของบ่ใส่ใจกับงัวพี่น้องเอ้ย แบบนี้อย่าเอาเยี่ยงอย่างเด้อนี่เด้อ เจ้าของงัวนี่แหม ยายเว้าซะ บ่มาสนใจใส่ใจ นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้บ่ปานใดนี่ คอกยังจื้นแน่อยู่นี่ โอ้ย ตัวนี้พี่น้อง คอกเละ คอกเละ นี่แห้งอยู่นี่ เอ้า โอ้ แต่อีตนแต่แม่ลูกอ่อนนี่แหล้ว เลยตนแต่ลูกนี่แล้วนี่ โอ้ ตาย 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 รับบ่ได้เลย รับบ่ได้เลย ลูกงัวเป็นจั่งซี้ เอ้ย แต่อีตนแท้ เออ ลูกงัวงามๆ แหม เฮ็ดเป็นของถิ่มแหม โอ้ย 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 หัวแต่เห็นนี่แหละเด้อ บาดนี้เด้อ เออ เจ้าของอยู่ไส เจ้าของบ่มาเบิ่งเอางัวแน่นี่ เฮ็ดถิ่มแท้ งัวนี่เฮ็ดถิ่มแท้ ลูกงัวงามว่าซั่นกลายเป็นขี้ร้าย อันซื้อมาใหม่ๆ พี่น้อง ซื้อมาใหม่ๆ มันท้องอัน 3-4 เดือนก็ประกาศขายนี่ งัวแม่นี่ บัดนี้บ่ได้ขาย เลี้ยงมาเลี้ยงมา มาออกลูก พี่น้อง ลูกงามงามเด้ ยายนี่แหละกับแฟนนี่แหละ เป็นผู้มาทำคลอดพี่น้องนี่ คอกนี่ เป็นผู้มาทำคลอดเอานี่ เป็นงัวแม่นี่ สูงหนาใหญ่พี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เจ้าของเพิ่นเฮ็ดถิ่มแล้วนี่ โอ้ย ก็ซ้ำเฮ็ดถิ่มตั๊วแบบนี้พี่น้อง เบิ่งเอาดูสภาพนี่ อุ้ย เอาเวลาไปเฮ็ดอีหยังเบิด บ่มาเฮ็ดนำงัวเจ้าของนี่เหรอ เออ แต่อีโตนเนาะ อีหล่าเนาะ โอ้โห นม อันบ่อยากถ่ายเห็นนมดอกพี่น้อง ผิดกฎนโยบายเพิ่น นมนั่นขี้ตมอาบอยู่พี่น้อง แล้วงัวน้อยกินนมจั่งใดเนี่ย อีหล่ากินนมจั่งใดลูก โอ้ย เขามาสมเพชแท้เด้ ตาย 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 ของข่อย ข่อยยังเอาอันน้ำนำไปล้างหัวนมให้อันลูกกินอยู่เด้อ นมมันมีแต่ขี้งัวนั่นน่ะ ข่อยยังเอาน้ำนำไปล้าง ไปค่อยล้าง ค่อยเช็ดเอา เช็ดเอาแต่หัวนม เดี๋ยว อันนี้เจ้าของเพิ่นบ่สนใจเลยนี่พี่น้องนี่ บ่สนใจเลย เว้ย แต่อีโตนงัวน้อยเนาะ อีหล่า พี่น้องเบิ่งสภาพซอยข่อยแหน่ พี่น้องสิว่าข่อยเว้าเอาเด้อนี่เด้อ โอ้ย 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 ยายไปก่อน อีหล่ายายไปก่อน โอ้ย มาหาเกี่ยวหญ้าพี่น้อง มาแวะเบิ่งคอกนี่ เพราะว่ายายน่ะเป็นคนมาทำคลอดกับแฟน บ่ได้มาแวะจักเทื่อพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาแวะ โอ้ย รับสภาพงัวน้อยบ่ได้ อีโตนชาติ ไปก่อนพี่น้องเอ้ย เอาหญ้าให้งัวยายก่อน สวยแล้ว